สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ พบกับครูจิราภรณ์ มณีนิล คุณครูโรงเรียนชุมชนวัดบางไกรในศีลพิบูลวิทยา นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรมาดูกันค่ะ คุณครูจะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาหรมเกี่ยวกับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องมาวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าโจทย์ปัญหาหรมเนี่ยนักเรียนมีวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรมอะไรบ้าง อ่ะ รู้ได้อย่างไรว่าโจทย์ปัญหานี้เป็นโจทย์ปัญหาหรมนะคะ คุณครูก็จะมีหลักให้ง่ายๆสามหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง โจทย์ปัญหาจะมีคำว่าแบ่งจัดสิ่งของต่างๆให้เท่ากันนะคะ สอง โจทย์ปัญหาจะมีคำว่ามากที่สุดนะคะ สาม ให้สังเกตคำถามดีๆนะคะว่า โจทย์เนี่ยถามอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างจะเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่าง กระดาษแข็งกว้าง หกสิบสาม เซนติเมตร ยาว เก้าสิบ เซนติเมตร ต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ที่สุด ให้มีขนาดเท่าๆกัน โดยไม่ให้เหลือเศษ จะต้องตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละกี่เซนติเมตร พร้อมเลย พร้อมมาวิเคราะห์กันหรือยังคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะ อ่ะ เริ่มที่ โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่าต้องการตัดใช่ไหมคะ คำว่าต้องการตัดเข้ามาในข้อที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยเป็นการแบ่งนะคะ มีคำว่าใหญ่ที่สุด นั่นหมายความว่าอันนี้ เริ่มจะเข้าเขาในการหาโจทย์ปัญหาหรมแล้ว มีอะไรอีกคะ มีคำว่าเท่าเท่ากัน แน่นอนค่ะ ข้อนี้จากที่เราวิเคราะห์แล้ว น่าจะใช้วิธีการหาคำตอบโดยวิธีหรมนะคะ อ่ะ สุดท้ายเราจะต้องมาดูคำถามว่าโจทย์ในข้อนี้ถามอะไร นักเรียนเห็นหรือยังคะ ว่าโจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ เอ่อ ที่มีความยาวด้านละกี่เซนติเมตร อันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ เราไปดูวิธีทำเลยค่ะ อ่ะคุณครูก็จะให้ตัวอย่างอยู่ฝั่งนู้นเนาะเป็นโจทย์ปัญหา อ่ะเรามาแสดงวิธีทำด้วยกันเรารู้แล้วใช่ไหมคะจากการวิเคราะห์จะเห็นว่าโจทย์ปัญหาในข้อนี้จะต้องใช้วิธีการหาหรมมาช่วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเริ่มที่หรมเลยค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีการหารสั้นค่ะ อ่ะการหารสั้นก็จะตั้งประมาณนี้นะคะ โจทย์ที่เราได้มามีเลขอะไรบ้างหกสิบสามและเก้าสิบ คุณครูมือเลอะแป๊บหนึ่ง มือไปโดนนะคะ อ่ะ หกสิบสาม และเก้าสิบใช่ไหมคะ อ่ะหกสิบสามและเก้าสิบ หกสิบสามและเก้าสิบนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าสามารถใช้สามหารได้ลงตัวทั้งคู่เลย เราก็จะใช้เลขสามค่ะ สามอะไรได้หกสิบสาม สาม สองเป็นหกเหลือศูนย์นะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สามอะไรได้เก้า สาม สามเป็นเก้า สามอะไรได้ศูนย์ สาม ศูนย์เป็นศูนย์ผลลัพธ์ที่ได้ตัวแรกคือยี่สิบเอ็ดและสามสิบ ยี่สิบเอ็ดและสามสิบนี้หารอะไรลงตัวคะ หารสามลงตัวถูกต้องค่ะ สามใช่ไหมคะเราก็จะใช้สามอีกรอบหนึ่ง สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะสามอะไรได้สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบวิเคราะห์ครั้งที่สามค่ะว่าเจ็ดกับสิบมีตัวอะไรหารร่วมกันคะ ไม่มีใช่ไหมคะเพราะเจ็ดเป็นหรมแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้น คำตอบก็จะสิ้นสุดที่ หรมคือ หรมเท่ากับอะไรคะ สามคูณสามเท่ากับเก้านั่นเองค่ะหรมที่เราได้มาคือเก้าเรามาดูคำถามของเรานะคะคำถามเขาถามว่าจะมีด้านยาวด้านละกี่เซนติเมตรเพราะฉะนั้นอันนี้เขาถามหาเพียงแค่ ความยาวของด้านนะคะเพราะฉะนั้นการหาหรมก็จะได้คำตอบในข้อนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ เก้านั่นเองค่ะ เป็นไงคะโจทย์ในข้อแรกอาจจะยัง งงอยู่ใช่ไหมคุณครูมีตัวอย่างตัวอย่างที่สองให้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันค่ะ อ่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่สอง ครั้งนี้คุณครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์กันเองนะคะ ว่าข้อนี้ใช้โจทย์ปัญหา วิธีการหาหรมได้ไหมนะคะอ่ะมีผ้าผืนหนึ่งกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร ต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าๆกันนะคะ โดยไม่ให้เหลือเศษ จะต้องตัดผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร เห็นอะไรหรือเปล่าคะ ในข้อนี้ นักเรียนก็จะได้วิเคราะห์ได้ว่า มีคำว่าต้องการตัดอีกแล้ว มีคำว่าใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีคำว่าขนาดเท่าเท่ากัน ข้อนี้แน่นอนใช้วิธีการหา โดยวิธีการหรมเช่นเคยค่ะ แต่คราวนี้เราต้องมาดูด้วยนะคะว่าโจทย์ในข้อนี้เขาถามหาอะไร อ่า ไปค่ะ เขาถามหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ใช่ไหมคะ อ่า ข้อที่แล้วเขาถามว่าอะไรเอ่ย เขาถามว่าความยาวด้านด้านละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สามารถให้คำตอบโดยวิธีการหรมได้เลย แต่ข้อนี้ถามแปลกจากข้อที่แล้วเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่เท่าใดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบช่วยกัน อ่ะ คุณครูขึ้นโจทย์ไว้ให้ฝั่งนี้นะคะ เรามาแสดงวิธีทำฝั่งนี้กันค่ะ อ่ะ ลำดับแรกคุณครูก็จะใช้วิธีการหาหรมแบบหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ อ่า ตัวเลขที่ได้คือ ยี่สิบ และก็ หกสิบ สองตัวนี้ นักเรียนจะเห็นว่าสามารถหาร สิบ ได้ทั้งคู่ คุณครูก็จะใช้ สิบ เลยค่ะ สิบ นะคะ สิบ อะไรคะได้ ยี่สิบ สิบ สอง เป็น ยี่สิบ สิบ อะไรได้ หกสิบ สิบ หก หกสิบ นะคะ สอง กับ หก ยังเป็นเลขคู่อยู่ สามารถหาร สอง ได้ลงตัวทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะหารสั้นด้วย สอง ต่อ สอง อะไรได้ สอง สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง สาม เป็น หก อ่ะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้ หนึ่ง กับ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเรียบร้อย ก็จะได้เป็นคำตอบนะคะ หรมของข้อนี้คือ หรม เท่ากับ สิบ คูณ สอง เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ หรมของเราที่ได้คือ ยี่สิบ แต่ ยี่สิบ นักเรียนจำโจทย์ข้อที่แล้วได้ไหม ยี่สิบ เป็นเพียงความยาวด้าน ยี่สิบ คือความยาวด้านนะคะ ยี่สิบ เท่ากับความยาวใช่ไหมคะ ยี่สิบ เท่ากับความยาว ดังนั้น จำไม่ได้ไหมคะว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมที่เราเรียนเคยตอนป ห้า มีสูตรว่าอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่าด้านคูณด้านนั่นเองค่ะ ด้านคูณด้านเราก็จะได้ว่า ด้านคูณด้านเท่ากับ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ สี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ โจทย์ที่สองอาจจะยังยากหน่อยหนึ่ง แต่คุณครูคิดว่าถ้านักเรียนได้ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกไปทำในใบงานที่คุณครูแนบไว้ให้ ก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาในข้อที่สองได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา การหาหรมเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับประโยชน์และได้รับความรู้มากเพียงพอในการเรียนและก็ในการทำใบงานนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากใบงานในเว็บไซต์ไว้ให้ ให้นักเรียนนำไปทำแล้วก็เอาไปส่งกับคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ